แล้วเนี่ยบ้านหลังนี้ครั้งที่4นะโจรขึ้นเนี่ย แจ้งความแล้วก็ไม่ เรื่องยังไม่ได้คืบหน้าเลย
ครับ
ก็ขอดูไฟแดงเขาก็บอกว่า ยังดูไม่ได้ ก็ขอบอกว่าขอเร่งให้หน่อยเพราะว่ารถก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะแยกชิ้นส่วนแล้วหรือว่ามันอาจจะไปทางไหน
ครับ
แต่ ตำรวจเขาบอกให้พี่ คือดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ให้ไป เซฟใส่แฟลชไดรฟ์ไปให้ตำรวจดู พี่ก็เลยงงว่าทำไมเขาไม่ไปดูกล้องวงจรเองจะได้รู้ว่า ถ้าไอแนวทางที่มันจะไปอ่ะมันมีโอกาสที่จะไปทางไหนมั่งอ่ะ ที่จะได้ช่วยแก้ไขอ่ะและคนในหมู่บ้านเนี่ยของก็หายเยอะมากเลยอ่ะ
ครับล่าสุดหลังไหนครับล่าสุด
หายเกือบจะทุกวัน หลังตรงข้ามเนี่ยค่ะที่รถจอดก็คือเมื่อวานนี้ประมาณกับบ่ายโมง
อืม โดนอะไรไปเยอะไหมครับ
ช่วงฝนตกค่าเสียหายก็ประมาณเกือบ 6-7 หมื่นนะคะก็จะมีพวกกล้องนาฬิกา2เรือนแล้วก็จะคนเป็นพวกกระปุกออมสินแล้วก็เงินต่างประเทศนะคะ
อืม
คือเยอะร้องเรียนแล้ว มีพวกชาวบ้านก็ไปแจ้งความแล้วก็ไม่ดำเนินการต่อ ก็มีเยอะเหมือนกันแล้วก็บ้านร้านค้าขายส่งอ่ะ ก็แจ้งความแล้วก็มีรูปหน้าด้วยนะ แต่ก็จับคนร้ายไม่ได้เหมือนกัน เขาก็บอกว่าให้ไปดูได้ค่ะมีคลิปวิดีโอด้วย ก็มีอัดเสียงแล้วก็มีรูปหน้าด้วย เขาบอกเยอะเหมือนกันเกือบจะทุกวันอ่ะเหมือนวันเว้นวันเลยอ่ะโจรเข้า
ในหมู่บ้านเนี่ยนะนี่หมู่บ้านอะไรครับ
ใช่ หมู่บ้านพรศิลาค่ะตำบลบึงคำพ้อย
อืม
อำเภอลำลูกกา ที่ปทุมธานีค่ะ เขาเร่งนิดนึงอ่ะเพื่อจะให้ประชาชนเขาได้เบาใจมั่งว่า คือ ช่วยเต็มที่แล้วหาเบาะแสได้แน่นอนอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่าเราก็รอแล้วเหมือนกับว่าเราต้องหาเองอ่ะ หาให้ตำรวจ ก็งงเหมือนกันว่าจะได้ตอนไหนแล้วก็ไม่มีความคืบหน้าเลยไม่รู้ว่าจับว่ามันไปทางไหนทางไหนอยากให้ตำรวจมาดูกล้องวงจรเองนะคะ มันน่าจะชัวร์กว่า อันนี้เราบางทีเราก็ไม่รู้ ว่ามันจะแน่ใจไหมว่ามันไปทางไหน เผื่อตำรวจมันมีเทคนิคอยู่แล้ว ของจรรยาบรรณของความเป็นตำรวจนะคะ ใช่ไหมคะ
ทีนี้ก็มีเด็กก็สุภาพอไปรักมอเตอร์ไซค์ทีนี้เขาเห็น
นะ
ไม่เจอค่ะ เขาก็โดดมาจากตรงนั้นแหละค่ะ
นี่นะครับรถเราไปแล้ว
แล้วแจ๊สตามแจ๊ส แล้วก็ เดี๋ยวแจ๊สไป
นี่หยุดหยุด
หยุดไหม
โอเค
เราจะดูตอน
ทำบ้านก็ต้องขังตัวเองเหมือนคุกแล้ว เพราะว่า โจรไม่ได้ขังคุกอ่ะ เราต้องขังคุกตัวเองแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ ต้องดูแลตัวเองค่ะ